อ่าเราให้ตลอดบ่พ่อเจ้าลูก
เป็นตลอดเลยเป็นพี่บ้า
เป็นพี่บ้าแล้วอ๋อแม่เจ้าก็เป็นบ่อืมแม่เจ้าเคยตีเจ้าอยู่บ่
เคย
ตีแบบใดลูกเราตีเจ้าแบบใด
ตีแบบนั้น
ตี
ฮะ
อ่าอ้ายเจ้าก็เคยตีเจ้าอยู่บ่อีหล่ะ
เคย
เออเอาให้แล้วทางนั้นเราตีเจ้าเราตีบ่ไหนลูก
นี่
ตีอยู่นี่บ่แม่เจ้าเคยตีหัวเจ้าอยู่บ่
ว่า
ตีแต่กระโตบ่อ่าคันน้าบ่าวมามื้อหน้าคันเขาตีเจ้าแล้วบอกน้าบ่าวเด้อเออพี่น้องเอ้ยอีตนเล็กน้อยเนาะเล็กน้อยผู้หญิงพ่อก็เป็นบ้าแม่ก็เป็นบ้าไอ้น้องเป็นบ้าเบิดในเรือนนี่อ่าอ่าอันนี้หั่นกราบสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุสุคนหมดสมองสุบอนพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องวันนี้สิเอาข้าวมาให้อ่าน้องที่ว่าพ่อเพิ่นเป็นบ้าเนาะแม่ก็เป็นบ้าอันนั้นก็เป็นบ้าเบิดเลยอ่าอีหล่ามาสบายดีเจ้าฮักก็เลิกโรงเรียนมาบ่ลูกเอาพี่มานั่งพี่มาอ่าเจ้ากินข้าวแล้วบ่
แล้ว
สบายดีลูกสบายดีเออแม่เจ้าไปไสอีหล่ะ
สบายดี ไปอีชุนมันต้น
โอ้แม่จะไปชวนมันต้นบ่ตาตาเจ้าถึกหยังนี่ข้างนี้คือตูบลูกเป็นหยังมันมันคือใหญ่เขาตีบ่ไผตีเจ้าลูก
เขาจะได้
เออหมู่อยู่โรงเรียนบ่ <laughs> อ่ามื้อนี้อ้ายได้เครื่องมาให้เจ้าลูกอีหล่ะตั้งฐานเด้อเอาเครื่องให้ไปโรงเรียนกับหมู่ตีซ้ำพี่น้องเอ้ยอ่าพี่น้องเอ้ยวันนี้ Billy ได้ปลากระป๋องเนาะได้ปลากระป๋องมาให้เจ้านั่งนี่เจ้ากินบ่เจ้ามากินบ่ปลากระป๋อง
มา
เอออานบมือขอบใจเพิ่นนะผู้ใหญ่นี่
ใจ
เออผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้เจ้าได้ลูกเอ้ยฮะอันนี้หมอหนึ่งเนาะหมอหนึ่งกับหวดอันนี้อันนี้กระตาเจ้าเอาไว้เจ้าเอาไว้แบบไปหาบ่งหาอิหยังก็ได้เด้อเจ้าถือไปนำกระตาเด้ออันนี้หมอเจ้าลูกหมอเจ้าเดี๋ยวนะว่าเอาเข่าลงมาให้ก่อนเออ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 
โดย
<laughs> หาหมอตกลงพี่น้องเอ้ยฮะอ่าพี่น้องเอ้ยอันนี้หมอหน่อยเจ้าลูกนั่งอันนี้หมอหน่อยเด้ออันนี้กระติกใช้น้ำกระติกใช้น้ำของเจ้านี่อ่าคุณจักตั้งใจเฮียนเด้ออ่าพี่น้องกันเบิ่งก่อนอ่ามีหยังแหน่ เขาเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ย่อผู้เดียวบ่ได้ อ่าเบิ่งก่อนจะนอนจังย่อพี่น้องเอ้ย เอา พอเราเขาเจ้าค้างไว้เราอยากออกแต่ขอบบอลค้างนั่นโอ้ตายตายตายเฮ็ดได้เฮานี่ เอาเราหายไป อ่าเราหายตลอดบ่พ่อเจ้าลูก
เป็นตลอดเลยเป็นพี่บ้า
เป็นพี่บ้าแล้ว โอ้ แม่เจ้าก็เป็นบ่ อืมแม่เจ้าเคยตีเจ้าอยู่บ่
เคย
ตีแบบใดลูกเราตีเจ้าแบบใด
ตีแบบนั้น
ตี
ฮะ
อ่าอ้ายเจ้าก็เคยตีเจ้าอยู่บ่อีหล่ะ
เคย
เออ เอาให้แล้วทางนั้น เราตีเจ้าเราตีบ่ไหนลูก
นี่
ตีอยู่นี่บ่ แม่เจ้าเคยตีหัวเจ้าอยู่บ่
ว่า
ตีแต่กระโตบ่ อ่าคันน้าบ่าวมามื้อหน้าคันเขาตีเจ้าแล้วบอกน้าบ่าวเด้อ เออพี่น้องเนาะอีตนเล็กน้อยเนาะเล็กน้อยผู้หญิง พ่อก็เป็นบ้าแม่ก็เป็นบ้าไอ้น้องเป็นบ้าเบิดในเรือนนี่ อ่า อ่าอันนี้หั่น อันนี้ให้เจ้าเก็บไว้กินเองนะลูกเด้ออ่าอ่าจะเอาไปปะไว้บอกบอกว่าน้าบ่าวอ่ามีคนฝากมาให้น้าบ่าวเป็นคนเอามาให้เป็นสะพานบุญนำให้เด้อมีผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นฝากเงินมาซื้อเครื่องให้เจ้านี่ ก็มีข้าวสารของเจ้าสองกระสอบ
มี
อ่ะนี่นี่ข้าวสารอยู่ในรถในลูกสองกระสอบเพิ่นฝากมาให้เจ้า อ่าเงินเพิ่นฝากมาหนึ่งร้อยเหรียญและน้าบ่าวไปแตกแล้วก็ไปซื้อซื้อเครื่องให้เจ้ามีข้าวสารสองกระสอบนี่ก็ล้านปลายแล้วแล้วก็พวกหม้อนึ่งพวกหม้อพวกกระติกพวกปลานี่พอดีเบิดเงินพอดีน้าบ่าวซื้อเบิดเลย อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ Billy ก็ซื้อเบิดเงินเลยนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข้าวสองสอบนี่ก็ล้านปลายแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเอื้อยเจ้านี่อยู่ไสเจ้ามีเอื้อยบ่
นี่
เอื้อยเจ้าอยู่ไสล่ะ
นี่ไอ้คอย
เอื้อยเจ้าบ่ เอื้อยแท้ๆบ่นี่ เออ เจ้าเป็นเอื้อยแล้วบ่ เออ เอื้อยแท้ๆนี่ ผัวเจ้าอยู่ไสผัวเจ้าคนบ้านใด เออเฮือนติดกันนี่ ผัวเจ้าอยู่เฮือนบ่ อยู่เฮือนบ่ได้นี่ ให้เรายกเข่าซอยหน่อยไว้ สิเอาเข่าลงแต่รถนี่ ซองกระสอบไว้ เอื้อยแท้ๆบ่ลูก
เออ
ฮะ
แท้ๆเออแท้
เอื้อยเอื้อยแท้ๆเนาะ อืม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  อีหล่ามื้อนี้เจ้าหาก็มาต้องเฮียนแล้ววะ น้าบ่าวมามื้อเช้านี่บ่เห็นเจ้าเลยลูก พี่น้องเขามามื้อเช้านี่บ่เห็นเรา อ่า หม้อน้อยพี่น้องเอ้ย เอาไว้แกงนั่นแกงนี่นี่เบิ่งสิแกะให้เบิ่ง ไปไส
ๆ ตาอาบน้ำคือ
อืมเราว่าลานเล่าแล้ววะ พอเลิกว่าไปไสก็ถาม นี่อีหล่ะ อันนี้จะเอาไว้เห็นบ่กระตานี่จะเอาไปหันไปนี่จะเอาไว้ใส่เด้อของเจ้าได้อันนี้เด้อ อ่า ผู้ใหญ่น่ะเพิ่นฝากมาให้เจ้า เออบ่แม่นของแม่เจ้าได้ของเจ้าเด้อเพิ่นฝากให้เจ้าได้ลูก นี่ นี่ อันนี้ของเจ้านี่หมอนี่แม่นเบิดของเจ้าเบิดเลยได้ลูกข้าวสารพร้อม นี่ของเจ้า พี่น้องเลย เจ้าหนึ่งเข่าเจ้าใส่หัวตัวนี้บ่หนึ่งเข่าอีหล่ะ
นี่
เออแบบนี้บ่เออ พี่น้องเลยของน้องเนาะ ปลากระป๋องนี่เอาไว้กินพี่น้องไอ้ป๋องนึงบ่ได้ถือๆได้นี่เด้ปลากระป๋องนี่ อ่ามี Billy ซื้อพองแพ็คนึงตัวนี้ห้าแสนปลายบ่ ตัวนี้ประมาณแปดเก้าสิบพันพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวน้าบ่าวใช้เพิ่นย่อเข่าขึ้นนี่อีหล่ะ อ่าเอื้อยแล้วว่าทุกข์ยากคันคันทุกข์ยากนี่ใครแน่อยู่คันทุกข์ง่ายนี่มันได้ทุกข์ตลอดเลย <laughs> ทุกข์ยากใครแน่พี่น้องเอ้ยมันนั่นทุกข์ อ่านั่นทุกข์แล้วทุกข์ยาก ฮะ เอาใช่ละเอื้อยจะไปใช่ละ นำผัวบ่ อืมให้ผัว ให้ผัวผัวเรามานะเจ้าบ่ได้ออกไปปลูกมันต้นใช่แม่บ่ลูกมื้อนี้
บ่ได้ออก
บ่ได้ออก เออแล้วเจ้าเจ้าอยู่เฮือนบ่ บ่อีหล่ะเจ้าอยู่แต่เฮือนนี่บ่ เอออ้ายเจ้าไปใช้อ้ายเจ้าสองคนเป็นว่าไปใช้
เงิน กินข้าวก็ไปอยู่พูนกินข้าวก็ไปเที่ยวบ้าน
เออแม่นบ่
แม่น
อ๋อ อ่า Billy พี่น้องเอ้ย อ่าผู้ใหญ่เพิ่นนั่น เพิ่นน่ะให้ข้อยซื้อหยังแหละแต่ว่าก็บ่ฮู้แหละแต่ว่าเพิ่นเพิ่นฝากเงินมาร้อยหนึ่งแล้วก็ให้ให้ผู้น่ะอยู่ลุม Billy ซื้อเครื่องให้เพิ่นละร้อยหนึ่ง แต่ว่าของที่เพิ่นสั่งน่ะน่าจะได้บ่ครบเนาะคือว่าเคยได้ยินเพิ่นสั่งซื้อนั่นซื้อนี่หยังหลายอย่างแต่ว่าข้อยก็ซื้อซ้ำเบิดเงินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะแจ้งเพิ่นเติมเพราะว่า อ่าบางเทื่อ เครื่องที่เพิ่นสั่งมาอาจจะได้บ่ครบเพราะว่าเงินมันเบิดก่อนเด้พี่น้องเอ้ย Billy ก็ซื้อจนเบิดหนึ่ง หนึ่งร้อยเหรียญนั่นแหละมันก็ได้สองล้านสองล้านห้าสิบพันเนาะ อ่า Billy ก็ซื้อข้าวสองสอบกะสอบหนึ่งกะหกแสนปลายหกแสนห้า ก็ล้านปลายพี่น้องเอ้ยล้านปลายแล้วก็พวกปลากระป๋องพวกหม้อพวกกระติกนี่ก็พอดีเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็ เครื่องนี่บ่แม่นว่านั่นเด้ข้อยซื้ออยู่บ่อนถูกก็ได้ซื้ออยู่บ่อนบ่ถูกนี่ก็จะสอบหนึ่งเจ็ดแสนห้าพี่น้องเอ้ยสองสอบน่ะก็แฮงหนักเข้าไปอีกคันซื้ออยู่บ่อนอื่นนี่ๆๆมาย่อซอยข้อยก็ได้อย่างนี้
นอนแม่เรือเข้านอนแม่เรืออันไหนบดงบดงเฮย
เฮ้ย
สองสอบนี่บ่
แม่นๆอ่ะจะดึงออกไปตัวนี้นี่สิย่อขึ้นไกลๆนี่ นี่หาเด้อ เอาโยนหนึ่งสอง ยากแล้วบ่เป็นหยังดอก อ่ะมาอีกสอบหนึ่ง มาพี่อีกสอบหนึ่งอ่ะ เมาเหล้าบ่
ฮะ
เมาเหล้าบ่
มาเล่าแล้วติดนี่
โอ้ยังชงลงชงเลงอยู่เนาะ เอาโยนหนึ่งสอง เออ อ่าเดี๋ยวไอายแล้วมาจังให้ไอายแล้วเอาขึ้นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจดไว้ก่อน อืมอีตนเล่าอยู่เด้ Billy กับพี่น้องเอ้ย อ่า เข้านี่บ่ ข่อยบ่อยากขึ้นในเฮือนกับเจ้าติ เออ พี่น้องบ่ พี่น้องกันนี่เด้เจ้าให้เราเอาเข้าเข้าไปในเฮือนนั่นนะ เออ ข่อยข่อยบ่อยากขึ้นเฮือนเรายันแบบเขาเจ้ามีเครื่องหักทรงหักษาอยู่เฮือนน่ะนะข่อยบ่อยากขึ้น
แล้วยอเข้าไปในผู้เดียวจะยอได้บ่
ได้บ่ บ่ได้ก็ตุดไปก็ได้
ไม่รับชาละ
ถ้าบ่ได้ก็เป็นไรจังเอาเข้าก็ได้ เด้เอื้อยเราเอื้อยแท้ๆนี่ซอยกันกับผัวเรานี่ไปแต่เจ้าเอื้อยน้องกันนะ อ่าบ่แม่นว่าข่อยบ่อยากอ่าบ่แม่นว่าข่อยขี้ขี้คร้านบ่อยากขึ้นนะ ข่อยบ่อยากขึ้นพี่น้องเอ้ยข่อยยัน เฮือนเขาเจ้ามีเครื่องหักทรงรักษานะข่อยก็คนตัวทีบตัวแดนบ่กล้าขึ้นเด้
ว่านี่เอาเข้าให้พอ
<laughs> เอาเอาแต่เขานี่เอออ่าเอาข้อเขาก่อนแล้วจังเอาซุ่มนี่เขาก็ได้ เออจะบอกลูกจะออกมานะเออนี่แหละ อ่าเอาเข่าเขาเด้อ อันนี้เอื้อยเราแท้ๆนี่เนาะ ลูกผู้หญิงมีสองคนนี่บ่เจ้ากับเรานี่บ่
สี่คน
อ๋อ
ไปละไป
อืมอืมอืม เอา ชามสิกินบัดนี้ล่ะเอ้ย อ่ากินก็คือว่าเด็กน้อยก็บ่ได้กินหลายปานใดดอกผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่นั่นแหละ
เนี่ยตัวนี้พอ
ตัวนี้ก็แม่น กระติกนี่เอาไว้เอาไว้ใส่น้ำกินนะลูกเด้อ <laughs> ได้บ่ได้ได้บ่ มึงได้พักกระโต๊ะลงหันได้สองผัวเมียนะ เออ พอเรานะก็เจ้าค้างไว้ตลอดนะ อีละ เจ้าคนนี้ไปไว้ในเฮือนไปลูกไว้เจ้าคนนั้นเขาไปไว้ในเฮือนเจ้าเด้อเดี๋ยวจะเอาไปไว้รถจะเอาไปไว้บอลไหนก็เอาไปไว้รถลูกเออ เนี่ยอยู่ในกินจะเอาไปไว้รถเด้อ อืม อ้าวผู้นี้ก็บ่ใส่ส่งซ้ำ
เอาใส่กับ
เอาหมอยังเขาไปไว้เด้อลูกเออคุณเจ้าน่ะเขาไปไว้แล้วเด้อ อืม รู้จักความเลยพี่น้องเอ้ยนางน้อยๆนี่รู้จักความเลย อ่าคอยเบิ่งเล่านี่รู้จักความ ข้อยก็อีต้นละอยู่พ่อแม่ยังอายอิหยังก็เป็นบาปเลย อ่ามีแต่เราทำอิฐข่อยข่อยจงบ่อยากมาถ่ายคลิปนะข่อยก็ย้านแบบถูกกระแสเพิ่นโจมตีอะนะพี่น้องเอ้ยว่าโอ้ยพ่อก็เป็นบ้านั่นนั่นก็เป็นบ้านั่นนี่ก็เป็นบ้านะข่อยก็เลยบ่กล้าถ่ายแต่วันนี้มาถ่ายพอได้ถ่ายหน่อยนึงมันน่ะข่อยก็คิดอีตนเลาพี่น้องเอ้ย
ใช่ เอาอาจารย์เอาอาจารย์ไว้
เราก็จักสิพึ่งไผเนาะแม่ก็ ชะเงอะชะงะนะพี่น้องเอ้ย
รักเป็นไว้อองคือ
เว้าลบหน้าลบหลังอยู่พ่อก็เขาเจ้าเฮ็ด คอกคอกขังไว้คือขังหมูนี่ อ่าแล้วก็ส่วนอ้ายก็ จักไปทางใดพี่น้องเอ้ยเลยๆเลเบิด อ่ามีแต่ลาวนั่นแหละอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แต่เราเราเราอยู่ข่อยอีตนเล่า เออขอไปไว้ลูกเออแนวกินเดี๋ยวขอไปไว้เด้อ บางเทื่อบางครั้งเนาะอ่าถ้าถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เพิ่นสั่งเครื่องให้ซื้อนั่นซื้อนี่เนาะ อ่าแต่บางเทื่อเพิ่นสั่งนะเฮาซื้อบ่เบิด บ่แม่นว่าซื้อบ่เบิดซื้อเงินเบิดก่อนนะพี่น้องคุมื้อนี่ฮะ เครื่องหาแพงหลายพี่น้องเอ้ยเครื่องบ่แม่นค่อยเว้าดอกแบบตะกี้อะเครื่องก็ก็แพงอยู่แต่ว่าคุมื้อนี่ฮะก็แพงหลายเงินล้านสองล้านนี่ซื้อบ่ได้ได้พอกี่อย่างพี่น้องเอ้ยซื้อข้าวสองกระสอบก็อยากเบิดแล้วเงินสองล้านพี่น้องเอ้ย อ่ามาคันมาซื้ออยู่ในตัวเมืองอยู่แถวเฮาเขตมาถ่ายคลิปนี่ก็แฮงหนักพี่น้องเอ้ยสอบหนึ่ง เจ็ดแสนห้า เจ็ดแสนเจ็ด สองเจ็ดก็ล้านปลายล้านสี่ล้านห้าเลยเหลือเงินสี่ห้าแสนพี่น้องเอ้ยอันนี้ยังใครซื้อหนึ่งสอบหนึ่งหกแสนห้า ผ้าห่มเจ้านอนชุดก่อนนี่เจ้าได้ผ้าห่มอยู่บ่ผ้าห่มตกซื้อมาชุดก่อนนี่แม่นบ่วะเฮาซื้อผ้าห่มเนาะชุดก่อนนี่เนาะ แม่นบ่ แม่นบ่นะบ่าวเอาผ้าห่มมาให้บ่ชุดก่อนนี่ลูก
แม่น
ผ้าห่มเนาะแม่นบ่เจ้าได้ตุ้มอยู่บ่ล่ะผ้าห่ม บ่ได้ตุ้ม อ่าผู้ใดเป็นคนตุ้มผ้าห่มตอนนั้นลูก
พ่อ
ฮะ
บ่
บ่เราบ่เข้าใจไผตุ้มผ้าห่มตัวนะบ่าวซื้อมานะเจ้าบ่ได้ตุ้มแม่บ่ตุ้มหรืออ้ายตุ้ม
แม่ตัว
แม่ตุ้ม เออเจ้าน่ะนอนนำกันกับแม่บ่ อ่าย้ำมาพี่ดูโตนะครับ นั่งลงลูกนั่งลง เออนั่งลง อ่า เออเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สังกะสี เจ้าจะขอสังกะสีนำเพิ่นบ่ลูก อ่า เราอยากได้สังกะสีพี่น้องเอ้ยเราอยากได้สังกะสีมาใส่เฮือนเราเด้ มัน มันมันขาดมันลุเบิดเลยสังกะสีเราอยู่เทิงนะ เราอยากได้สังกะสี อ่าเพิ่นว่าเพิ่นจะขอสังกะสีนำพี่น้องเอ้ย
มาเนี่ย คืออันเนี้ยเรา อยู่กลางกันเลย
อิหยังเอ่ย
ตั้งนางกัน
เออน้องบ่ เออน้องแท้ๆนี่บ่ แม่นบ่แม่นเอื้อยบ่
แม่น
เอื้อยแท้ๆนี่ ห้อยเอื้อยจะคือหลายคนแท้ อันว่าหันนี่ก็เอื้อยบ่ ห่วย เอื้อยมาแต่ใช่บัดนี้คือหลายแท้บัดนี้ เออพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ฮู้จักเนาะล่ะเนาะ อย่าไปตีกับเขาเด้อยุ่งเฮียนเด้อเบิ่งคุณตาเจ้าไข้ขึ้นแล้วนะ ตีมวยบ่เจ้าตีมวยบ่ลูก <laughs> ตีมวยกับเขายงเฮียนพี่น้องเอ้ยเอ้ยนางน้อยนี่ ป้าเบิ่งเด็กน้อยเข้ามายืนเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่นอนๆอาจจะบ่อันใดพี่น้องเอ้ย อ่า จะไปโรงเรียนน่ะเจ้ากินข้าวอยู่โรงเรียนหรือบ่ อืม กินข้าวอยู่โรงเรียนแล้วก็มาพี่เนาะ แล้วมื้อนี้เจ้ากินข้าวแล้วบ่ตอนเพลนี่เจ้ากินแล้วข้าว
กินแล้ว
เจ้าได้หยังกินลงมื้อนี้ ปลากระป๋องอ่ะเจ้ากินเป็นอยู่บ่
นี่เนี่ยอามึงไปบุปังใช้จ้า
มึงปังมึงปังมานำ
อ่าบ่ภาษาลาวเป็นเนาะเดียวเนาะลูกเนาะ เออเอาบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย
มีชาลาวเลย
เฮ้ย
อันนั้น
ข้าเจ้าหิวข้าวก็เจ้าแกะปลากระป๋องอันนี้กินเด้อ เออฮู้ฮู้เราว่าปลากระป๋องนะ
อืม
อืมพี่น้องเอ้ยบ้านเจ้าเอิ้นหยัง บ่อีหล่ะ บ้านเอิ้นบ้านเจ้าเอิ้นจังได ภาษาเจ้าเอิ้นเอิ้นจังไดภาษาเจ้านะภาษาบลูนะ
อืม
นายไม่
ปลากระป๋องนะ
มันตามตามปลายไหม
ปองปลา ปองปลาบ่
ปังป้า
เอออืมอันนี้เห็นเจ้าสองคนนี่เป็นเอื้อยเราบ่ เจ้าเนาะอยู่ใส่เฮือนเจ้าเฮือนเจ้าเอื้อยสองคนนี่
ในเฮือนเอ้ยในเฮือน สัก
อืม สามคน มีลูกผู้หญิงสามคนบ่เรา
เอามาสิ
สี่ ลูกผู้หญิงสี่คน เออมันนี่ผู้ชายจะคนนี่
ผู้ชายสองสองชายสองสอง
ผู้ชายสอง
เออ
โอ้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 ลูกแม่เดียวพ่อเดียวกันนี่บ่ อันนี้พ่อเจ้าบ่ผู้ครั้งนี่นี่
เออ
บ่แม่นเอา
พอ จะไปบ่แม่นพอกบเลย
แสดงว่าลูกคนละคนละพ่อ
เออแม่เดียวกัน
โอ้ย
แม่เดียวกัน
ใส่อู
เอ
นี่ลูกลูกคนละนี่
อ
อยู่อยู่ไม่ยอดไปเลย
เอาหายเลย อ่าพี่น้องเลย หายตลอดเลย
เรื่องกะ
อืม ตายตายพี่น้องเลยพัดนี้ เอื้อยน้องใช่มาลายเถอะเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเลยพี่ไม่เดือยแต่น้องเล่านี่ลูกลูกพ่อได้ใช่ลูกพ่อนี่บ่
อืมพ่อนะ
เออนั่นก็คนละพ่อแม่เดียวกัน พ่อเล่าพูดเราเป็นบ้าเขาค้างไว้นี่พ่อเล่า
อันเออเออ
เออแล้วพ่อเจ้าได้ใช้อยู่ใช่บัดนี้เอ้ยคนละคนบ่ พ่อเจ้านั่น
ไปเจอ
มันก็ไหนก็เสียมผัว
เออ แล้วพ่อที่เจ้าได้บัดนี้อยู่บ้านเดียวกันนี่บ่
này anh mừng mày lên phua màyไปmày em ơi cái món này anh ấy mi tan tờ cũng lơ ờ biệt
อืมพี่น้องเอ้ยเขาจะบ่เข้าใจ
ที่อันอันตันเตอหนู
này anh tao tao là phải
อ่าเข้าใจแล้ว ลูกอ่า
ờ
แม่เดียวกันคนละพ่อพี่น้องเอ้ย น้องลานี่พ่อเพิ่นผู้เป็นบ่าผู้เขาเจ้าค้างไว้นี่แหละ ครั้งทั้งครั้งเฮานี่เฮาเฮาเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่พี่น้องมันก็สิว่าเอ้าคือบ่ถ่ายให้เบิ่งนะโอ้ถ่ายเบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
nó mà dòng phua
อ่าย่านผู้ใหญ่เพิ่นให้ข่อยเนาะ
dòng ta đang
อืมย่านผิดกฎ YouTube แน่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าค้างเราไว้แล้วเขาก็ย่านบ่กล้าถ่ายทั่วทิพย์ทั่วแดนเด้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าข่อยมาข่อย
ไป ไปเจอกันนะ
เอาข้าวเอาน้ำมาให้เราซื่อๆพี่น้องเอ้ย เอาข้าวเอาน้ำมาช่วยเรามีผู้ใหญ่ฝากมาเนาะอยู่ต่างประเทศฝากมามีข้าวสองกระสอบปานไหนซื้อ แล้วก็พวกปองปลาพวกหม้อหนึ่งอิหยังนี่แหละก็หมดแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีซื้อหมดเลยเงินเนาะถ้ามิตรว่าอยากได้เสื้อผ้ามาให้เราอยู่แต่ว่าเงินหมดก่อนพี่น้องเอ้ยซื้อจนเงินหมดก่อนแล้วก็เลยว่าบ่ได้ครบซ้ำ
กว้างอากาศเลย
อ่าแม่นี่ออกไปเฮ็ดสวนเนาะ
แม่ไปเฮ็ดชวน
เออ บ่ขอถามแน่อันเจ้ากับกับแม่นางนี่หั่นหน้าตาคือซ้ำกันแม่นลูกเล่าบ่เจ้าน่ะ เจ้าแม่นลูกเล่าบ่ เอ้าบัดนี้เอ้า
ไม่กัดกัน
เออ ก่อนไปนี่นี่นี่ลูก เอ้ยผู้นี่นี่
ผู้นี้ฮะ ผู้นี้ฮะเอื้อย
อันนี้บ่แม่นนี่ เอ้ยคือเอ็มไอไปเลยนะ หนักเนาะดะตก
คอยถามบ่คอยคิดว่าผู้นี้เป็นเป็นลูกกันนะเป็นลูกกันนะแม่เดียวกันกับผู้นี้บ่แม่นเนาะ
บ่บ่แม่นนี่
เออผู้นี้แม่นแท้ผู้นี้เนาะ
เออ
เออเออผู้นี้พี่น้องเขาบ่
เออพี่น้องแม่นแหละ
อืม อืมพี่น้องไงนึกว่าเป็นลูกกันแม่เดียวกันกับน้องหลานนี่เนาะ เพราะคอยเบิ่งว่าลูกกันยังที่มาหน้าตาซ้ำกับแม่เลย อ่าน่าจะเป็นพี่น้องเนาะลูกเอ้ยลูกน้องนะพี่น้องเอ้ย อ่าแม่เราไปชวนมั่นบ่ อืมอืมอืมนี่ล่ะ เครื่องตัว เพิ่นฝากมาให้นะเจ้าเก็บไว้ดีๆเด้อเก็บไว้กินเด้อเวลาเจ้าอยากก็จังเอามากินเด้อล่ะเด้อ เออแล้วว่าก็ฝากซ้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เออ
ฝรั่งเตเฮาฝรั่งกิ
เจ้าเฮียนนี่นะว่าสิบอกเด้อเจ้าเฮียนเว้าภาษาลาวเด้อลูกเด้อ
โดย
เออเฮียนเว้าภาษาลาวหลายๆนะเบามาบัดหน้าเจ้าสิได้เว้าเป็นกับน้าเบาเด้อ เออ เออเฮียนภาษาลาวหลายๆพี่น้องเอ้ย เออเนาะมื้อนี้ก็สำหรับมื้อนี้ก็ Billy ก็เฮ็ดภารกิจสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเอาข้าวเอาน้ำมามอบให้น้องเป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็นจังไดก็ติดตามถ้าเบิ่งถ้าชมกันเด้อพี่น้องให้กำลังใจกันนะเด้อพี่น้องเนาะ
อันนี้
อ่าขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ Billy ก็สิขอลาตัวเนาะกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดก็ถ้าเบิ่งนำกันต่อไปพี่น้องเอ้ยแม่เราบ่อยู่ซ้ำ อ่าน้องล่า อ่าชื่อเจ้าชื่อหยังก่อนไอ้ลืมเลย ละเมอใหม่ฮะ
นางมี
นางมี
เออ
เออคันสันเดียว ไอ้กลับก่อนเด้อมีเด้อ อ่า เดี๋ยวไอ้กลับก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าไอ้มาหาใหม่เด้อ เก็บรักษาไว้ดีเด้อเครื่องผู้ใหญ่เพิ่นให้นะเด้อ
โดย
เออเออเออเอานบสบายดีเพิ่นให้ลูก
สบายดี
สบายดีเออพี่น้องเอ้ยเนาะ